เฮ้ยเดินไป
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
นี่นะ
โอ้ยโอ้โหทีกันแบบนี้เลยเหรอ
ขอให้อยู่ที่นี่อย่างสบายใจแล้วกัน
โอ้ยเจ็บเว้ยเอ้ย เออ เออ ไปดูข้างนอกสักหน่อยดีกว่า เออ เมืองชูชาว อืมก็ใหญ่ดีเหมือนกันนะ
เอาแล้วนะเดี๋ยววันนี้คือเราจะมาเล่นสนุกกัน
เออเอาเข้ามาทำไมเนี่ยโอ้ยโอ้อ้า
นี่ไปนั่งซะ
เอ้ย
เออเอามองหน้าฉันมองหน้าฉันนี่นะ
เอ้ ย อ้าเอ้ย
เอ้ยฉันมาแล้วในฐานะที่แกขโมยเงินฉัน
เออเอา เออ เออ
เฮ้ยเออจับมันนอนไว้ เออเอาเก้าอี้ไปเก็บใช่ไหมเออได้ได้ได้
โอ้ยเจ็บระบมไปหมดเฮ้ยไม่แน่ฉันจะแหกคุกไปจะตีเลยเฮ้ยเฮ้ย ลาก่อนตีแน่ Go to hell bro bastard เฮ้อ โอเคมีดเก็บได้พับได้โอเคสวย magazine หมดยังเฮ้ยหมดละเออเออนี่เจ้าหมอนี่มีสวัสดีเอ้ยนี่ชักกระสุนไม่ใช่ชักกระสุนใส่ magazine โอเคไป